อย่าอย่าซ้ำน้อง
หัวเครื่องบอกอย่าโดนซ้ำซ้ำกล่องอ่ะ
พี่ครับ
ได้เลยไม่ต้องตามกัน เอาอีกแล้วเหรอ
ฟ้าโคตรซ่า
น็อต
นี่
โอ้โห
เอ็ม เจ็ด
เจน
ไอ้เหี้ย
เอาเด
เอ็ม เจ็ด
เอาเดถึงบอกไงว่าทำไมถึงด่วนเล่นไง
โอ้โห
ซากอยู่ซากอยู่อย่าขึ้นเลยยิงโดนไปสองนัดแล้วเอ
จะขึ้นยังไงมันมีมันมีคนยิงอยู่ตรง
เค เอส อ่ะ
เฮ้ย
นี้ด้วย
น็อตระวังระวังโดนคนขวายิง เหี้ยมาจากไหนวะ ตามลงขึ้นลงไป โอเค
ระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฝั่งโน้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ชาย
น็อตน็อต
รอดป่ะ
ใจเย็น
รอดปะ
ซ้ำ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 เอ้ยพี่ปิ๊กอย่าอย่าอย่าซ้ำน้องอย่าซ้ำน้อง
ใจเย็น เฮ้ยถามอะไรไม่เอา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 
อ้าว น้องอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้โน้ตซ้ำนะ
มันวิ่ง
แบ่งแต้มแบ่งแต้ม
ไอ้ไอ้โน้ตซ้ำนะ
เฮ้ยไม่เอาไม่สาม
ขอขอขอยาก้อนหนึ่งอ่ะ
อ่าได้ได้ได้บูมมาชุบบูม
บอกบอกเออบอกเพื่อนอย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิง
ไอ้น็อตอาย
อย่ายิงอย่ายิงแบ่งแต้มแบ่งแต้มพี่แบ่งเอ้ยเอา
อ่าอ่าอ่า อ้าว
อ้าว
เอา
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยโทษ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 
อ๋อ โอ้พี่โอ้
ไปซะแล้วโอ้โหไม่น่า
โอ้
ไปลากกันแล้วตัวแรกโอ้โหจบแล้วไปแล้ว
คือนี่คือทำ
อ๋อก็นึกว่าใคร
ป่วยเอ้ย
ทำพันธมิตรกับมันอยู่อะเหรอ
ใช่
นี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้อาชอบเป็นเงี้ยตลอดเลยอะสองครั้งแล้วนะเราครั้งที่สองแล้วนะ
ก็นี่ก็ บอกอยู่ว่าคำไม่
เอ้ยรถมาเงี้ย
อ้าว
มันเห็น
ตัวเดียว สองตัวหมดเลย
โอเค
โอ้ยสวยเฮีย
มีมีบักกี้มา
เฮ้ยรถมา
เจ็บ
ไม่ไปว่ะ
เออพี่โอ้เฮียเจ็บมาก
โอ้
เสียดายจัดเลยอ่ะโอ้โห
รถมาอีกมาอีกมาอีกอ่ะมาอีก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 คันนึง
เออเออ
นี่ก็
นี่ดูให้อยู่
เฮ้ยมันขับเรือว่ะ
Watch out!
มันขับดาเซียขึ้นเขา
สโคป
สองตัว
สุดมองไม่เห็นว่ะ
เข้าหัวไปแล้วด้วย
ตกหนึ่ง เดี๋ยวขับรถไปเติมมา
รถจะแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่ตามเลยนะ
หมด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 
เอาโอเค
หมดหมด
หมดหมด
ไอ้สอง
ขอฟาร์มมันเนี่ยยา
ไอ้สอง
สี่อีกแล้วนะ
ใช่พี่
เฮ้ยมีรถ มีบนเขามีบนเขา
รถขึ้นไหนพี่
มีบนเขามีบนเขาพวกมัน
ตกกี่ตัวพี่
Watch out!
อยู่โซนไหนไม่รู้อ่ะอีกตัวอ่ะ
นี่เห็นอ๋ออา
ที่
Marked a location.
ใช่นี่ไม่เห็นนะพัก อ๋อเห็นละ
ตาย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 
หมดหมด
หมดหมด
สวยสวยหมดใช่ไหม
ใช่หมดหมดหมด
ได้ได้
แต่ระวังหลังนะ ตรงนี้รถ
เฮ้ย
Watch out!
ระวังนั่นไง
หลังมา
เจ็บแล้ว
แป๊บนึงน็อต
กูสโมกให้อยู่
อาเล่นนะ
ห้าสิบเมตรอะ ได้ได้ได้เดี๋ยวล็อกให้
เดี๋ยวรับดูหลังให้พี่ปิ๊ก หลมอีกแล้วโหเพิ่งเพิ่งเติมยาน้ำมาเมื่อกี้
สโมก สองตัวสองตัว
ตรงไหนไม่รู้นะหาไม่เจอว่ะ
นี่ ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคนี่มองเขาเนี่ย
สองตัวสองตัวชุดขาวตวง
โอเคพี่ พี่ปิ๊กระวังบนนะพี่
เฮ้ยมันชาร์จกันอยู่ด้วยมันชาร์จกันอยู่
โอเคโอเค
เหมือนจะตัวเดียวนะ
นี่เก็บแปดมาเฉย
อยู่หลังบ้าน
เก็บ
อยู่ในห้องน้ำมันปิดประตูแล้ว
เฮ้ยผมไปเล่นด้านบนหินดีกว่าพี่
นี่นี่เข้าบ้านเห็ดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังครับดูอยู่พี่
เออเออลงมา
เฮียรถมา
โอเคตายเลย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 
เนินหน้านี้เฮีย
ตายเลยอ่ะ
โอเคโอเค
มา
โอเค
จอดหน้าน็อตจอดหน้าน็อต
โอเคกำลังวิ่งอ้อมซ้ายอยู่
เอาเต็มไว้ก่อน
พี่โอ้โห ข้างหลังอีกแล้ว
ติดไม่ทัน
ฝั่งนู้นมีนะเฮียเขานู้นวิ่งลงเลยครับ
โอเคผม น็อตย้ายมาโซนโซนพักได้ไหมเออ
มันต้องถอยพี่ได้ได้ครับ
ข้างหน้าเฮ้ยเห็นละ
ขยับรถอยู่
ล็อกหนึ่ง
ตกชิดเนินได้เดี๋ยวพระพระเลื่อนไปก่อน มันตีกันอยู่ด้วย
ตรงมาร์กเลยนะ
แล้วตรงตรงสโมกอะ
ไม่ไม่รู้แม่เลย
ตำตำมกไม่เห็นนะพี่
ข้างหน้า
อยู่อยู่ในสโมก ใครก็ได้ขึ้นขึ้นตามนี่มาได้ป่ะ
นี่มาแล้วอ่ะ
โอเค เพราะว่ามันอาจจะอยู่เนินเนินซ้ายอ่ะ สวย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
หลังรถหลังรถ
ใช่เฮียแป๊บนึงน็อตเน็ตได้
พี่พี่ดูทางซ้ายอยู่นะ สวยตายเลยป่ะ
เออสวย
หมดเฮีย
หมด
กินไก่เฉย
บอกแล้วเราไม่ต้องกินไก่
<laughs>
ไม่ได้ล้มเลยด้วยนะโคตรจะเอา
อืม ไม่ได้ล้มเลยได้เมกับแปดร้อยอ่ะสี่ตัว